één vier, twee euro maar. Dankjewel.
นะ ซื้อซื้อมะเขือ ซื้อไปแล้วชุดหนึ่ง ถ่ายหรือยัง เอาไปใส่จักรยานไว้ไม่รู้มันจะหายไหม หายกระซังหัวมัน มันอยากขโมยก็ให้มันขโมยไป ตำรวจ ถือของหนักไม่ได้ค่ะ ซื้อแล้วก็ไปใส่กระเป๋าใส่จักรยานเอาไว้
Ik spreek geen Nederlands, I don't speak.
ของถูก มะม่วงก็มี
Je mag alle tomaten kilo één vijftig. tien. twintig. Alsjeblieft, dankjewel. Hallo.
เป็นของที่ คล้ายๆมันสิเบิดอายุนี่แหละ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตลาดนัดคนจน โอ้ ผ้าพันคอสวยจัง สอง สองอันเก้ายูโร ทองปลอม ของปลอม แต่ก็สวยนะ สวยไหมคะ อยากได้บ่ ของปลอม ซื้ออะไรดี ผัก ผักก็ได้แล้วแต่ว่า มีคนจะไปขโมยหรือเปล่า ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพด ซื้อเยอะก็ไม่ได้หนัก
Nog steeds schoenveters, hè?
ข้าวโพดสามฝัก สองเหรียญ ต้มข้าวโพด สองเหรียญห้าสิบ ก็แพงอยู่นะ ปีนี้แพงมาก ปีนี้แพง เอาเอาไปสามฝัก สามฝักพอ คนเยอะจัง
Ga je pinnen of contant? Ja, dan moet ik het even in het vuil zetten.
เดี๋ยวหาเงินสองยูโรให้เขาสองยูโรห้าสิบจะได้ไปไป ปวดท้อง ถือของหนักแล้วปวดท้องเลย
Ja.
En een uh, bakje aardbei.
ไม่มี ซื้อหมดแล้ว เงินเหรียญซื้อหมด หาเงินกับอ๋อนี่ไงสองร้อย
En een aardbei, dat was het.
Dat was het.
Dan wordt hij zes euro vijf. Je mag hem erop leggen hoor. Hij mag gepind worden hoor. Ja, ik heb hem vastgekoppeld aan de...
Ja, ik zag het daar ook al in.
Aan de... Ja, nee, maar dat doet hij niet. Hij gaat waar je in hebt...
Doet hij
Uh...
Ja, oké, oké.
Fijne week hoor.
Ja, oké.
ซื้อแค่นี้ Mag ik betalen? Alleen die?
Ja, ik weet niet wie er aan de beurt is.
Alleen die klaar. Die. Drie stuk.
Ja, dat is goed.
จ่ายแล้วก็หนี ไป ว่าให้ข่อยจ่ายเงินสิ ได้มาก่อนค่ะว่าข่อยยืนตะโดนแล้วเนาะข่อยก็ว่าข่อยมาก่อน ผลไม้ค่ะ สองกิโลห้าเหรียญ เกือบหกเหรียญ มันก็ไม่แพงแต่ว่าก็ถือของหนักไม่ได้ ไปเดินดูเสื้อผ้าร้านที่เคยซื้อ กระเป๋า กระเป๋าใส่จักรยานได้ เข็มขัดค่ะ เข็มขัดหนัง กินหนังออก กระเป๋าสวยๆไหมคะ ไม่แพงนะ กระเป๋าหนัง เสื้อผ้าคนละร้าน เขาก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยเนาะ ถ้าว่าจะมาซื้อกระโปรงเขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้ากันหนาวแล้ว กระโปรงไอ้นั่นหายเบิดแล้ว เปลี่ยนเป็น ชุดหน้าหนาว เสื้อผ้ากันหนาว สิบเหรียญสิบเหรียญ ชุดกันหนาว ว่าจะมาซื้อกระโปรงแต่เขา เขาไม่เอามาขายแล้วกระโปรง กระโปรงแล้วก็เสื้อ เสื้อลายดอกเสื้อดอกไม้ เขาเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ มันมีอะไรตำรวจ ดูหน่อยตำรวจมีอะไร มีอะไรสักอย่าง เปลี่ยนไปแล้วมีอะไรสักอย่าง อัดใบยันอัดใบยัน ก้างปลา ปลาครับปลา
Ja, en een, ja, dat kan niet. En een bakje bakken mee.
หอยปูปลา
Jazeker, fijne dag.
กุ้งตัวใหญ่ๆ
Niet vaak. Ja.